Pim TV วันนี้เราจะมารีวิวบ้าน3สไตล์กันนะ เรามาดู เอ้ย 4สไตล์สิ แล้วก็ หลังนี้ก็เป็นบ้านมานะ บ้านแบบคอกม้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาดูกันข้างในกันเลย ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ เหมาะสำหรับเอาไปสร้างแบบเอาชีวิตรอดอย่างงี้นะ อันนี้ไม่เกี่ยว มาดู หลังต่อไปกันเลย อันนี้เป็นแนวเอาชีวิตรอดนะเนี่ย เป็นบ้านคอกม้า ต่อมาก็จะเป็น บ้านญี่ปุ่นนะ เป็นแบบนี้ ดูรอบบ้านก่อน หลังคาก็จะเป็น เหมือนของญี่ปุ่นเลยอ่ะ โอเค เข้าไปดูข้างในกันเลย อันนี้ก็เป็นโต๊ะญี่ปุ่นแบบที่นั่งอย่างนี้ เป็นต้นบันไซอะไรอย่างนี้นะ ก็จะเป็นโล่งๆ เหมาะสำหรับสร้างแบบสบายๆ อันนี้ เราสร้างแบบตอนไม่มีใจนะ อันนี้ถ้าไม่มีก็ใช้ขนแกะได้นะเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น เป็นประมาณนี้นะ โอเค เข้าไปดูข้างในกันเลย นี่เตาเผาอันนี้เป็นที่ดูดนะ แต่ว่ามันดูดไม่ได้นะ ทิ้งของ ทิ้งของแป๊บหนึ่งนะ ขอโทษที ก็จะเป็นบันไดแบบนี้นะ ก็จะโล่งๆ มองเห็นวิวข้างนอกได้ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ต่อมาก็จะเป็นบ้านเห็ดนะ อันนี้เราไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะเนี่ย แต่ถ้าตกแต่งเนี่ยมันก็สวยนะ อันนี้คือตอนเรายังสร้างบ้านยังไม่เสร็จนะ เราก็นอนอยู่ตรงนี้ นี่นะ ก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยว พิมพ์เที่ยวไทย เราก็จะมีมาให้อีกนะ เรากำลังจะสร้างแล้ว ช่วงพิมพ์เที่ยวไทย ก็เป็นประมาณนี้นะ เราก็สร้างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ดูจากมุมสูง บ้านคอกม้า บ้านญี่ปุ่น บ้านโมเดล บ้านเห็ด สำหรับพิมพ์ไมค์ครับ part นี้เราก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย